นะ ทำคนละร้อยนะวัดไหนก็ได้นะ
ครับครับ
อ้าวป๋าอ่ะพี่ลองเดินดู ลงไหม สร้อยไปไหนอ่ะขอยัดสร้อยหน่อยนะพี่นะ อธิษฐานเอาดิเราอะ เดินดูพี่ อย่าลืมไปทำบุญนะคนละร้อยวัดไหนก็ได้นะซื้อเทียนก็ดีพี่ช่วงนี้ได้นิมิตว่า ให้ลูกหลานกูไปซื้อผมบอกนะในนิมิตน่ะจะบอกให้ลูกหลานกูไปซื้อเทียนหรือหลอดไฟหรือไฟฉายถวายวัดหน่อยจะได้รวยๆกัน ก็เลยมาบอกนะ
อาจารย์อ้อครับ ผมนัดมาด้วยวันนี้
ค่อยๆไปทำนะ บอกได้เลยอยากให้ทำอะไรบอกเลยนะอย่าไปกังวลนะ บางทีผมจะไม่รู้ บอกเลยเนี่ยอย่างเงี้ยพี่เขาอยากให้ใช้เท้าก็จะทำให้ เอ้าเดินดูพี่โล่งไหม ผมเคาะเบาๆเนาะเคาะแรงก็ไม่ได้นะ เป็นไง หล่อแล้วดีขึ้นไหม
เบาขึ้น
เบาขึ้นก็ดีแล้ว เนี่ยสุดยอดวิชานะผมไม่ค่อยไม่อยากจะทำเดี๋ยวจะเป็นประเด็นในทีวีไง ใช่ไหม อ่ะ มาเอามาหันหลังมา ผมก็กลัวว่าพี่ถือกันอะใช่ไหม ก็เขาบอกว่าใช้เท้าทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้อะ แล้วผมก็ทำเบาไม่ได้ไปทำแรงนะ ผมอัดพลังจิตเฉยๆ ดีหมดแล้วนี่เสกทั้งตัวแล้วนะลองเดินดูที่โล่งไหม ฮะ ผมจะทำเฉพาะลูกศิษย์ไง ลูกศิษย์ใกล้ชิดเนี่ยเขาอนุญาตให้ใช้ มันสนิทกันไงเขาทำให้เขา ทำทั้งลูกศิษย์ใกล้ชิดเขาให้ทำทั้งตาทั้งอะไรทั้งหัวทั้งอะไรหมดอ่ะ อ้าวป๋าอยากให้ผมทำอะไร
บำบัดนี่แหละครับ
เอา โชคดีนะเนี่ยชุดเนี้ย <laughs> ได้เท้าเลยชุดนี้ได้เท้าเลยชุดเนี้ย ทำอะไรไม่ได้เราต้องเสกทั้งตัวไง อัดไปทั้งตัวเลยอัดพลังจิตไปทั้งตัวเลยนี่ขอเท้าของสมเด็จองค์ปฐมอ่ะพระพุทธเจ้าองค์แรกอ่ะท่านทำให้ แล้วแต่ท่านจะอัดไปที่ไหน อ้าวป๋าเดินดูที่โล่งไหมอย่าลืมไปทำบุญคนละร้อยนะวัดไหนก็ได้นะ ไม่เป็นไร อันนี้ทำยังทำแล้วนี่
พี่ทำยัง
ทำแล้วไม่เป็นไรค่อยๆซ้ำได้พี่
พี่เข้าเลยเร็วพี่เข้า
มาซ้ำได้ตลอดชีวิตเราช่วยฟรีหมดนะ ดีขึ้นไหมป๋า โล่งแล้วนะเห็นไหมป๋ายังโล่งเลย มาซ้ำได้นะป๋าไปทำบุญก่อนให้100อุทิศเจ้ากรรมทั้งหมดก่อนเดี๋ยวมันจะโล่งกว่านี้อีกป๋า โชคดีนะ มาพี่ทำอะไรหันหลังมา เอาอัดพลังให้ก่อนไหม เอาทั้งคู่เลยมาทั้งคู่มา
อาจารย์เสียทั้งตัวเลยอาจารย์
เอาให้รวยๆดิ
ได้
รวยๆรวยๆรวยๆให้ร่างกายดี รวยอธิษฐานองค์ปฐมมานะอยากได้อะไรขอท่านนะ
เข้าดิเข้าเลย เข้าเลยค่ะ เดี๋ยวจะไม่อยู่แล้วค่ะ เข้าเลยค่ะ
นี่ เสื้อเนี้ย เสื้ออะไรอ่ะเหลืองอ่ะดีแล้วนะรวยแล้วนะเนี่ยเต็มแล้วนะแต่พี่เสื้อ ฟ้าต้องไปทำสัก200นะเกี่ยวกับปล่อยปลาโดยตรงนะก็จะเหมือนพี่เสื้อเหลืองเขาอะใช่ไหมเสริมนิดเดียวเองดีทั้งคู่แล้วนะเนี่ย เขาเอา ไปทำคนละ100ก่อนนะ ที่วัดนะแล้วก็ พี่เสื้อเขียวอะใช่ไหมก็ไปทำอีก200เกี่ยวกับปล่อยปลาเนาะ ปลาอะไรก็ได้พี่ซื้อที่วัดนะเอ้ยซื้อที่อย่าซื้อที่วัดซื้อที่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกปล่อยปลาอย่าไปซื้อที่วัดซื้อที่หน้าเขียงไง เราจะได้ต่ออายุเราแล้วก็ร่ำรวยด้วยนะ เอา สำเร็จนะรวยทั้งคู่นะ รวยทั้งคู่ เนี่ยรวยทั้งคู่อยู่แล้วเนี่ยมีแค่เสริม อะไรนะปล่อยปลา200ทำบุญที่วัด100ชำระหนี้ส่ง100ปล่อยปลา200อันนี้แค่ชำระหนี้ส่ง100เดียวพอ ดีหมดแล้ว